ณมุมหนึ่งของบ้านเก่าแก่ที่ถูกทอดทิ้งมานานปี มีตู้ไม้สีแดงเข้มตั้งตระหง่านอยู่ ตู้นั้นสูงใหญ่และปิดแน่นเสมอไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าเข้าใกล้ เพราะเล่าลือกันว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ภายใน ค่ำคืนหนึ่งที่ฝนตกกระหน่ำสายฟ้าฟาดเปรี้ยงปร้างสองพี่น้องแก้วและกล้าผู้ไม่เชื่อเรื่องงมงายได้ท้าทายกันเข้าไปในบ้านร้างนั้นเพื่อพิสูจน์ความจริง เมื่อเดินมาถึงห้องโถงใหญ่สายตาของทั้งคู่ก็จับจ้องไปที่ตู้แดงใบนั้นด้วยความสนใจ แสงจากฟ้าผ่าส่องกระทบตู้เป็นพักๆเผยให้เห็นลวดลายแกะสลักอันวิจิตรแต่ดูน่ากลัว แก้วผู้พี่ตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ เธอยื่นมือไปสัมผัสบานตู้ไม้ที่เย็นเฉียบพลันนั้น พลันก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากภายใน เปิดสิ เปิดให้ฉันออกมา เสียงนั้นเย็นเยือกจนขนลุกกล้าที่ยืนอยู่ด้านหลังเริ่มหน้าซีดเผือด แต่แก้วยังคงนิ่งเธอพยายามดึงบานตู้แต่ก็ไม่สามารถเปิดออกได้ราวกับมีอะไรบางอย่างยึดมันไว้แน่นหนา ในขณะที่ทั้งสองเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติแก้วนึกในใจว่าต้องมีอะไรพิเศษกับเรื่องราวเหล่านี้แน่ๆ หากเรื่องราวที่เล่ามานี้ถูกถ่ายทอดออกไป หวังว่าทุกคนจะได้รับความเพลิดเพลิน กดไลค์และกดติดตามช่องด้วย